สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรังทุกท่านครับ วันนี้ผมใส่แมสนะฮะ ก็เพราะว่าเป็นช่วงของ พื้นที่สีแดงของจังหวัดตรังและในระดับชาติก็มีกฎหมายให้ทุกคนต้องใส่แมสครับไม่งั้นโดนปรับครับมาพบกันรอบนี้มีอยู่สองเรื่องครับในการบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกเรื่องที่หนึ่ง การพักชำระหนี้ให้กับสมาชิกครับรอบนี้ให้พักได้ถึงสี่เดือนครับ พักเฉพาะเงินต้นส่วนดอกเบี้ยไม่ได้พักครับ เพราะดอกเบี้ยก็จะต้องนำไปคำนวณเพื่อจ่ายเป็นเงินปันผลและเฉลี่ยคืน ให้กับสมาชิกในวันสิ้นปี เพราะนั้นการพักเงินต้นก็พักตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาพักเงินต้นของผู้กู้สามัญและผู้กู้พิเศษครับ คือใช้หลักทรัพย์เข้ามา คือเงินที่สมาชิกกู้ไป หนึ่งหมื่น กว่าล้านเนี่ยนะครับ ในสินทรัพย์ของเราก็หมื่นกว่าล้านเช่นกันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับที่สมาชิกกู้ไป แล้วก็มีสมาชิกที่เป็นผู้กู้เนี่ยนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คนนะครับ ในจำนวนนี้ก็มีหลายคนก็ได้รับผลกระทบกรรมการก็เลยกำหนดว่าให้มีการพักชำระหนี้ ผู้พักชำระหนี้จะต้องยื่นคำขอครับ อยู่ๆก็จะพักให้ไม่ได้แล้วครับยื่นคำขอที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรัง โดยโหลดจากเว็บหรือว่าคำขอที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรัง เมื่อโหลดคำขอแล้วนะครับท่านก็จะต้อง เขียนคำร้องขอพักชำระหนี้แล้วให้ผู้ค้ำประกันเซ็นเป็นเรื่องของข้อกฎหมายครับผู้ค้ำประกันจะต้องรับรู้ว่าท่านพักชำระหนี้สี่เดือน นะครับแล้วก็ให้ผู้ค้ำประกันเซ็นพร้อมถ่ายเอกสารสำเนาบัตรมาด้วยแล้วก็จะต้องยื่นคำขอตั้งแต่วันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้แหละครับ เลยจากนั้นสหกรณ์ถือว่าท่านไม่ใช้สิทธิ์ขอพักชำระหนี้นะครับต่อไปอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าสหกรณ์ให้กู้ ใครที่เดือดร้อนก็ให้กู้ บรรเทาความเดือดร้อน จากวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่นะครับเป็นรุ่นสอง รุ่นแรกให้กู้ไป หนึ่งแสน รุ่นสอง จัดเพดานเงินกู้เพิ่มขึ้นไปเป็น สองแสน ใครที่กู้แล้ว หนึ่งแสน ในคราวที่แล้วครับรอบนี้รีไฟแนนซ์ได้ครับ ยื่นคำขอกู้ได้ไม่เกิน สองแสน บาท แต่ผู้กู้เงินเดือนก็จะต้องเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ ถ้าใครเงินเดือนเหลือไม่ถึงสามสิบก็ไม่ได้ครับไม่ผ่านระเบียบของกระทรวงศึกษาที่เขากำหนดเกณฑ์ไว้ว่าผู้กู้จะต้องมีเงินเดือนเหลือสามสิบแล้วก็สมาชิกที่ยื่นคำขอกู้ เราให้ยื่นคำขอกู้ตั้งแต่หนึ่งมิถุนาจนถึงสามสิบกันยาครับ มีผู้ค้ำประกันได้แสนละหนึ่งคนใครอยากกู้สองแสนจะต้องหาผู้ค้ำประกันเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือเป็นสองนะครับ สำหรับการชำระหนี้ครับชำระหนี้ได้สามร้อยหกสิบงวด คือสามสิบปีครับ อัตราดอกเบี้ยครับคงที่อยู่ที่อัตราร้อยละสี่ สองปีครับคือปีนี้กับปีหน้าจนถึงครบก็ปีหกหกครับอัตราดอกเบี้ยร้อยสี่มีเฉลี่ยคืนเรียบร้อยครับบรรเทาความเดือดร้อนในการให้สมาชิกกู้เพื่อนำเงินไปเป็นค่าครองชีพ กับครอบครัวครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรังมีความพร้อมที่จะจัดระบบ เพื่อไม่ให้สมาชิกมาแออัดครับท่านยื่นคำขอกู้มาอาจจะผ่านทางไปรษณีย์ หรือผ่านไปทางผู้แทนสมาชิกเพื่อรวบรวมมา แล้ววันที่ท่านทำสัญญา ทางสหกรณ์ก็จะนัดวัน เจ้าหน้าที่เราพร้อมครับ ตั้งแต่ส่วนข้างล่าง ขึ้นมาสู่ข้างบนจะไม่ให้เกิดความหนาแน่น เป็นการจัดระบบเพื่อความปลอดภัยของสมาชิกครับเจ้าหน้าที่ทุกคน ทำงานด้วยความระมัดระวัง รอบนี้เราคาดการณ์ว่าทั้งผู้กู้และผู้ค้ำประกัน หนึ่งพัน รายอาจจะมีผลกระทบได้ครับ เพราะนั้นการจัดระบบของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรัง พยายามให้ดีที่สุดเพื่อให้สมาชิกได้ปลอดภัยและได้รับการบรรเทาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรังครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ